สวัสดีค่ะเล่นว่านอ่านตำรานะคะ จากร้านวรากรสมุนไพรตอนนี้มาถึงตอนที่ 46 แล้วนะคะ มาถึงกลุ่มของว่านสบู่สำหรับเราว่านสบู่ค่อนข้างน่าปวดหัว เพราะว่า เราแทบจะรู้จักต้นนี้น้อยมาก ส่วนใหญ่ในกลุ่มของว่านเนาะสบู่ที่เราคุ้นเคยกันดีก็จะเป็นว่านสบู่เถาหรือว่านสบู่เลือด แต่สบู่อื่นๆ เช่น สบู่นางใยอะไรเงี้ย ก็แทบจะไม่รู้จักแล้ว แต่ปรากฏว่าถ้าในหนังสือว่านเก่าๆนะคะ ว่านสบู่จะมีหลายหลายตัวมากนะคะอ่ะมาดูตัวแรกเลยว่า จะน่าปวดหัวเบอร์ไหน ว่านสบู่หลวง ต้นใบและหัวดังกอย คือจริงๆอะเนาะในเรื่องของว่านน่ะ ต้นที่ว่านที่เหมือนกอยอะก็มีอยู่ชนิดเดียวที่เรารู้จักก็คือว่านกอยจืด ทีนี้การที่จะแยกว่านกอยจืดหรือกอยธรรมดานี้เราบอกนิดนึงนะคะ ว่าถ้าสมมติว่าเราให้คนหาให้เนี่ย แล้วเขาบอกว่าโอ๊ยจืดหมดป่าเลยน่ะ แสดงว่าเขาอ่ะ อันแรกอ่ะ หัวกอยจืดแน่นอน แต่หัวต่อต่อไปอ่ะ อาจจะเป็นกอยธรรมดาก็เป็นได้นะ เพราะฤทธิ์ของกอยจืดก็คือพอกินแล้วอ่ะ กินกอยธรรมดาก็ไม่คัน เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเขาจะเดินป่าหากอยจืดให้เรานะคะ หาว่านกอยจืดให้เราอ่ะ ให้ชิมแค่วันละหัวพอ ให้เขาชิม <laughs> ตัวเองไม่ชิมอีกต่างหาก เพราะเคยค่ะ เคยให้หากอยจืดให้บอกโอ้ยหมดเขานี่มีแต่กอยจืด เราก็เลยบอกว่ามันใช่ไหม เพราะว่าถ้าเจอกอยจืดจริงเนี่ย ก็น่าจะคือต้นแรกนั่นแหละ แต่ไอ้ต้นต่อๆไปที่ชิมน่ะ มันจะใช่กอยจืดไหม ยังไงก็อีกวันหนึ่งก็รบกวนชิมให้หน่อยว่าถ้ามันยังไม่คันน่ะ หัวนี้ก็ไม่ใช่กอยจืดแน่นอน แล้วก็อีกวันก็ชิมใหม่ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ สรุปแล้วก็คือกลายเป็นว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ คือกินหัวแรกเป็นกอยจืด แล้วทีนี้กอยคันทั้งหลายก็เลยพลอยจืดไปหมด กินแล้วไม่คัน แต่พอกินวันหลังมันก็คันสิตอนเนี้ย ก็เลยจะฝากเตือนเอาไว้นะคะ เพราะว่าว่านกอยจืดมันไม่น่าจะมีเยอะแยะขนาดนั้นหรอก เนาะ อ่ะมาเข้าเรื่องก่อน อันนี้เขาบอกว่าว่านสบู่หลวงนะคะ ต้นและใบ ต้นใบและหัว ดังกอย เหมือนหัวกอยแล้วนะ คัน คันจัด ลักษณะก็เหมือนกอยคือคัน <laughs> มีอิทธิฤทธิ์อยู่ คงชั่วเบา รับประทานแล้วเห่อ ตามผิวหนัง เอาแล้วมันต่างจากกอยเฉยๆยังไงเนี่ย เพราะว่ากินแล้วก็คันเหมือนกัน แล้ว มันต่างจากกอยยังไงอันนี้ไม่รู้อ่ะ เรามาดูเล่มต่อไป <laughs> ตำราดูว่านและพระเครื่องพระบรมธาตุ อันนี้จะใช้คำว่าว่านสบู่หลวงสันนะคะ คือตัวเดียวกันแสดงว่าว่านสบู่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราสงสัยอะทำไมถึงชื่อสบู่เนี่ยเราเห็นไหมคะสบู่หยวกสบู่หลวงสันสบู่หนังแห้งสบู่หมึกสบู่สารพัดสบู่เนี่ย สบู่ในสมัยก่อนเนี่ยมันแปลว่าอะไรเพราะดูแล้วมันไม่ใช่ลักษณะของต้นไม้ที่เอาไปใช้ฟอกตัวแบบสบู่ได้อะแต่ทำไมถึงชื่อสบู่ขอวันผู้รู้นะคะช่วยไขข้อข้องใจหน่อยว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าสบู่เพราะอะไร อ่ะ ว่านสบู่หลวงสันมีลักษณะฐานเหมือนกอยทั้งต้นและใบเหมือนกัน เมื่อกินแล้วเป็นผื่นตามผิวหนังทันทีอยู่คงชั่วเบา ยังไม่รู้เลยว่าแยกจากกอยยังไงอ่ะ เล่มต่อไปกบินว่านฉบับสมบูรณ์ พูดถึงสบู่หลวงไว้ว่าอย่างไรบ้าง ว่านสบู่หลวงลักษณะลำต้นใบหัวเหมือนกอยเมื่อรับประทานแล้วจะเป็นผื่นตามผิวหนังทันทีคันจัดมากสรรพคุณมีอิทธิฤทธิ์อยู่คงชั่วเวลาเบา อยู่คงชั่วเบาอย่างที่บอกแล้วเนาะก็คือแค่ฉี่ออกครั้งหนึ่งฤทธิ์ของว่านฤทธิ์ของยาก็จะออกหมดนั่นคือคงชั่วเบาเป็นคงกระพันหรือว่าหนังเหนียวอ่ะแค่ชั่ว ก่อนที่จะฉี่คือกินว่านไปเคี้ยวว่านไป แล้วก็ จะหนังเหนียวคงกระพันแต่ว่าถ้าเยี่ยวออกฉี่ออกเมื่อไหร่ก็สิ้นสุดฤทธิ์เมื่อนั้นนะคะ ตำราว่านวิเศษอันศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ชั้นไม่มีสบู่หลวงนะคะมีแต่สบู่อื่น มาถึงตำราอาจารย์เลื่อนตำราดูลักษณะและวิธีปลูกว่านเนาะพูดถึงว่านสบู่หลวงว่ายังไง ว่านสบู่หลวงหรือว่านสบู่หลวงสัน ลักษณะ ต้นใบและหัวคล้ายกอยหัวคันจัด ประโยชน์มีฤทธิ์อยู่ยงคงกระพันชาตรีชั่วเบา เมื่อกินหัวว่านเข้าไปแล้วจะเห่อเป็นผื่นขึ้นตามผิวหนังทันที เวลารดน้ำเสกด้วยนะโมพุทธายะก็แสดงว่าหมดทุกตำราเนี่ย ลอกมาจาก เล่มนี้ประมาณว่านะคะพอไม่มีการขยายความเนี่ยก็สันนิษฐานได้ว่าคงจะไม่มีใครพบเจอต้นจริงแล้วแหละ นะคะเพราะไม่งั้นมันจะต้องคือถ้าคนได้เล่นได้จับได้เห็นของจริงๆน่ะ พอระยะเวลาผ่านไปคำอธิบายมันจะมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็ จบเรื่องของ ว่านสบู่หลวงยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเนาะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเราแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมกัน <laughs> อย่างมีน้ำอดน้ำทนมาโดยตลอดก็อยู่เป็นเพื่อนกัน ให้ตลอดรอดฝั่งเนาะ <laughs> ยังเหลืออีกเยอะ ไล่ๆไปทีละตัววันละตัวสองตัวสามตัวแล้วแต่ ที่จะทำไหวโอเคค่ะสวัสดีค่ะ พามาดูใบกอยสักนิดหนึ่งนะคะเผื่อบางท่านไม่เคยเห็นลักษณะของใบกอยเขาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นเถาๆไปเนาะอันนี้เราไม่แน่ใจ เราเพิ่งย้ายมาจากสวนไม่รู้ว่าเป็นกอยธรรมดาหรือว่าเป็น ว่านกอยจืดเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะคะนี่คือลักษณะของใบกอยเนาะ ก็เลยเอามาแนบท้ายให้ชมเอาไว้ก่อน โอเค